แต่เรื่องนี้เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่โผงผางสงขลาก่อนนะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ได้ข้อยุตินะชาวประมงก็ยอมเปิดท่าแพขนานยนต์นะคะ แล้วก็มีการสลายตัวค่ะ โดยให้ผู้ว่าสงขลาของเราค่ะ ยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลแคบทำกฎหมายทะเลสาบสงขลาให้เป็นพื้นที่พิเศษทำประมงพื้นบ้านโผงผางค่ะ ขอย้อนไปตั้งแต่ช่วงเช้าของหลักว่าก่อนนะซึ่งการชุมนุมของชาวประมงบ้านหัวเขาค่ะอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่ช่วงเช้าของหลักว่านี้โดยผู้ชุมนุมค่ะก็ยังคงปักหลักเฝ้ารอการมาของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาตลอดทั้งคืนเลย ก็เลยทำให้แพขนานยนต์เนี่ยข้ามฟากระหว่างอำเภอเมืองสงขลาแล้วก็อำเภอเมืองสิงหนครไม่สามารถให้บริการได้ในช่วงเช้าของหลักว่า แล้วก็เพราะว่าผู้ชุมนุมเนี่ยเขามีการตั้งเต็นท์มีการปูสาดกินข้าวกัน แล้วก็มีการเล่นกันอย่างตึงเครียดนะก็เลยทำให้การจราจรฝั่งขาเข้าเมืองสงขลาเนี่ยค่อนข้างได้มีการติดขัดค่ะ ก็ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างต่อการเดินทางค่ะ โดยหลักว่านี้ค่ะนายนพดล สุรสังวานนายอำเภอสิงหนครพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเอกรัฐส่วนเซนผู้กำกับการสภ.สิงหนครพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะ ไปเล่นกับชาวบ้านที่เขามาตั้งชุมนุมกันนะ แล้วก็ประสานกับทางจังหวัด ปรากฏว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพอเมืองเราค่ะนายสมนึกพรหมเขียว ก็ยินดีที่จะให้ชาวบ้านเข้าไปพบที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อจะได้มีการเจรจาพูดคุยกัน เพื่อจะได้หาข้อยุติปัญหา โดยเจ้าหน้าที่ค่ะเขาได้มีการจัดรถตู้พร้อมทีมแกนนำชาวบ้านจำนวน 20 คน ให้ขึ้นแพขนานยนต์เพื่อข้ามฟากเข้าสู่ตัวเมืองสงขลาแล้วก็ไปเข้าพบกับพอเมืองนะ โดยไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าฟังการเจรจาค่ะ
จากนั้นนะคะผู้ชุมนุมก็ได้มีการเคลื่อนย้ายเต็นท์ที่กีดขวางการจราจรยกออกไปตั้งอยู่ริมฝั่งถนนแทน และก็ยอมให้มีการเปิดให้บริการแพขนานยนต์ได้ตามปกติ ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่อบจ.สงขลาค่ะ ก็ได้โอกาสในการเข้าประจำจุดจำหน่ายตั๋วและก็จุดบริการแพขนานยนต์พร้อมเปิดให้บริการจำนวน2ลำจากทั้งหมดเนี่ย4ลำเพื่อระบายการสัญจรให้กลับมาปกติมากที่สุด และก็แลเหมือนว่าการเจรจากับพอเมืองเราเนี่ยและก็ดำเนินการที่เกี่ยวข้องเป็นผลดีโทกใจตามข้อเรียกร้องของชาวบ้าน ซึ่งแลกว่าเวลาประมาณ 11 นาฬิกาค่ะ ตัวแทนชาวบ้านทั้ง 20 คนเนี่ยเขาก็ได้เดินทางลบมายังจุดชุมนุมบริเวณท่าแพขนานยนต์เพื่อมาแจ้งข่าว โดยมีสมาชิกสภาเกษตรกรอบจ.สงขลาและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องแถลงชี้แจงต่อผู้ร่วมชุมนุมค่ะ โดยข้อเสนอของกลุ่มชาวประมงบ้านหัวเขาที่ยื่นเสนอต่อจังหวัดเนี่ยประกอบไปด้วย 1. เรียกร้องขอให้คืนอาชีพประมงโพงพางลบมาเหมือนเดิม ให้ชาวบ้านได้ทำมาหากินกันได้ตามปกติ 2 ก็คือขอให้มีการกำหนดเขตร่องน้ำเดินเรือให้ชัดเจน 3. ขอให้ตำรวจน้ำและก็ประมงจังหวัดเนี่ยมีมาตรการผ่อนปรนในการบังคับใช้กฎหมายกับชาวประมงและกระเสหากว่าจำเป็นจะต้องมีการรื้อถอนโพงพาง รัฐจะต้องมีมาตรการเยียวยาที่สมเหตุสมผลค่ะ
เรื่องนี้ค่ะ ผอ. เมืองสงขลาเราก็ได้เป็นประธานที่ประชุม ก็ได้กล่าวขอบคุณชาวประมงบ้านหัวเขานะ ที่เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนทั่วไปค่ะ ยอมสลายการชุมนุมเปิดท่าแพขนานยนต์ให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ พร้อมทั้งชี้แจงว่าการแก้ไขปัญหาโพงพางเลสาบสงขลาอย่างยั่งยืนได้นั้น ต้องร่วมพูดคุยหารือสร้างความเข้าใจกันทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐแล้วก็ทั้งชาวบ้าน จำเป็นต้องใช้การแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายทางระบบนะ แล้วก็ยืนยันอีกหนว่าจังหวัดเนี่ยไม่เคยมีความคิดที่จะใช้ความรุนแรง หรือว่าจัดกำลังไปปะทะกับชาวบ้าน แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา จังหวัดสงขลาก็ได้ทำหนังสือเจ็ดฉบับ นำเรียนปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมงไปยังนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปลัดกระทรวงคมนาคม อธิบดีกรมประมง และก็อธิบดีกรมเจ้าท่าค่ะ เพื่อให้มีการพิจารณากำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายให้ครอบคลุมทุกมิติในระยะยาวนะคะ ส่วนการเยียวยารื้อถอนโพงพางนั้นค่ะ จังหวัดไม่สามารถทำได้ เนื่องจากว่าไม่มีกฎหมายรองรับ โดยจังหวัดสามารถรวบรวมปัญหาเสนอต่อรัฐบาลค่ะ เพื่อพิจารณาความเห็นชอบออกเป็นมติ ครม. ผ่านโครงการพัฒนาเลสาบสงขลาได้ เช่นเดียวกับการเยียวยาแก้ไขปัญหาการนำเรือประมงออกนอกระบบนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็เคยทำมาแล้ว อีกทางหนึ่งก็คือจะเป็นการผลักดันผ่านนักการเมือง โดยใช้กลไกของรัฐสภาร่วมแก้ไขปัญหาค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมยังเห็นชอบกับข้อเสนอของนายสุนทร วงศ์มัดทอง ผู้นำศาสนาและนักวิชาการอิสระที่เสนอให้ตั้งคณะทำงานขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้สั่งการในที่ประชุมตั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาฝ่ายเศรษฐกิจให้เป็นประธาน แล้วก็มีประมงจังหวัด เจ้าท่า ตัวแทนชาวประมง และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นคณะกรรมการในการหารือกลุ่มย่อย รวบรวมข้อมูลภาพรวมของจังหวัดเพื่อเสนอต่อ ครม. ขอมติให้ทะเลสาบสงขลาเป็นเขตพื้นที่การประมงพิเศษ เพื่อให้การแก้ปัญหาเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืน ส่วนกรณีชาวประมงสองรายที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำกองกำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจน้ำจับกุม และวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 นั้นนะคะ ขณะนี้เนี่ยชาวประมงสองรายพร้อมเรือของกลางสองลำ ทาง สภ. เมืองสงขลาได้อนุญาตให้ประกันออกไปแล้ว แต่ว่าเรื่องที่ชาวบ้านเรียกร้องให้ยุติการดำเนินคดีกับชาวประมงทั้งสองราย พร้อมขอให้ผ่อนปรนเรื่องของการจับกุมชาวประมงขณะจับสัตว์น้ำ และก็ขอคืนโพงพางของกลางอีกเจ็ดปาก เรื่องนี้นะคะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา แล้วก็ประมงจังหวัดสงขลากล่าวเช่นเดียวกันค่ะว่า ขอให้เป็นไปตามกฎหมาย เพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่สามารถดำเนินการนอกกรอบของกฎหมายได้ อย่างเรื่องของของกลางโพงพางเจ็ดปาก เนื่องจากว่าเป็นของกลางประมงผิดกฎหมายตามมาตรา 67 พระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม วอนชาวประมงนะคะโปรดเข้าใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วย แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้กระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะ
ภายหลังจากการแถลงเสร็จสิ้นค่ะ กลุ่มชาวประมงบ้านหัวเขาก็ได้รับฟังคำชี้แจงจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและกระทรวงราชการที่เกี่ยวข้องค่ะทำให้มีความเข้าใจในกรอบการทำงานของภาครัฐ พร้อมขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาที่ไม่มองชาวประมงเป็นอาชญากร และก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ พยายามหาแนวทางแก้ไขปัญหาช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงมาอย่างต่อเนื่อง ให้ยังคงประกอบอาชีพได้ เพื่อให้ปัญหาโพงพางเลสาบสงขลาได้รับการแก้ไขอย่างเป็นธรรมนะ แล้วก็ประชาชนก็ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ แล้วก็อีกถึงก็ไม่ขัดต่อหลักกฎหมายด้วย ซึ่งที่ประชุมค่ะเขาก็ต่างเห็นชอบนะทำให้การประชุมเนี่ยจบลงด้วยความเรียบร้อยน้องด้า ชาวประมงค่ะก็มีความพึงพอใจนะคะพร้อมกับข้อยุติการชุมนุม รวมถึงคืนพื้นที่แพขนานยนต์ให้กับพี่น้องประชาชนสามารถสัญจรผ่านไปมาได้อย่างที่เราเห็นค่ะ ก็คือแพขนานยนต์ตอนนี้เนี่ยลบมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ เพราะว่าชาวบ้านที่ไปปักหลักชุมนุมเนี่ยเขาได้มีข้อยุติ
ข้อยุติพอได้เข้าไปได้พบผอ.เมืองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ข้อเสนอข้อยุติต่างๆ ก็เป็นที่พอใจ
ถูกต้อง
ก็เลยมีการสลายการชุมนุมค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องรอกันก่อนนะ ต้องทำความเข้าใจสักนิดนึงนะคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็มันมีกฎหมายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่ว่าเราซับๆ อีทำได้เลย มันต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องโพงพางค่ะ เป็นสิ่งที่ว่าเป็นของผิดกฎหมาย ก็ต้องรอเลยนะ เพราะว่าหลังจากนี้ค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเราก็ได้มีการยื่นหนังสือไปทางนายกนะ หลังจากนี้ก็ต้องรอเลยนะคะว่าพื้นที่จังหวัดสงขลาที่เลสาบตรงนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่พิเศษในการทำประมงโพงพางหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ